โอเค อยู่ไหนวะเนี่ย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเฟรมคิง เฮ้ยทำไมเครื่องมันแหลกวะ ทำไมเครื่องมันแหลกจังเลย แหมรุ่นใหม่ โทรศัพท์ Redmi รุ่นใหม่นะครับ Redmi สาม เอ รุ่นใหม่โอ้โหโคตรดี โคตรดีแต่แหลกไปหน่อย เนี่ยมันก็ถือว่าดีกว่าเครื่องเก่านะ ถึงว่า เออวันนี้ ห้าชั้นเลยกันเพื่อความลื่นไหล โอ้ ลื่นไหลนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ มา Terraria อี พี แล้วคือผมไม่สามารถจะเล่นได้นะ เพราะว่ามันเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว โอ้เชิด ตัดไม้ทีนึงเครื่องระเบิด มาทุกคน พักจาก Terraria ซะบ้างนะ โอ้ยต้นใหญ่มากเลย Enderman เราห้ามไปยุ่งกับมันนะ ว้าวตัดไม้ก่อนดีกว่า หาทรัพยากรนะ อี พี นี้ผมจะเล่น Minecraft ยาวๆเลยนะครับทุกคน มา บอกเลยเล่น Minecraft ยาวๆ เครื่องอาจจะแหลกไปหน่อยก็ช่างมันนะครับ เพราะเรามันสุด <laughs> โอ้อาชีพเป็นเครื่องรัวเลย ผมอยากจะบอกว่า Minecraft นี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เพื่อนผมมันซื้อให้นะไอ้เป้ ขอบคุณมากๆเลยไอ้เป้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะว่าไอ้เป้เป็นยังไงนะ แล้วผมทำอะไรกับมันไปบ้าง มา ในระหว่างที่ดูคลิปผมก็ขอตัด ต้นไม้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนดูตามสบายเลย โอเคเป็นไงทุกคน มันให้รหัสผมมา ไม่ใช่รหัสดิ มันให้อีเมลผมมาแล้วผมก็ไปโหลดมา แต่สิ่งที่ผมทำกับมันคืออะไรทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ที่เห็นเปล่าโด ไก่น้อยยูฮู มาเนี่ยเลย อุ้ยข้างล่างมีฐาน มีฐานอย่างน้อยลองเราอู้ลงอุ้ยไม่ใช่เหล็กเหรอ เราลงไปยังไงดีเอ่ย อะจึ๊บฮัลโหล อันนี้เป็นโหมด normal นะผมบอกหรือยัง ขุดไปขุดไปเราต้องการถ่านนะครับ เมื่อ pickaxe นี่หมดมันหมดค่าก็โยนไปเพราะมันกระจอกเกินไปแล้ว โอเคมาครับเป็น ขวาน อุ้ยไม้พอไหมเนี่ย พออยู่แต่ผมตาตาเลนะครับ มาครับเป็นนี่กันต่อโอเคอัปเกรดเป็นหิน แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ แล้วก็ โยนนี้ทิ้งไป เราเปลี่ยนมาใช้นี้ละ โอ้โหสุดยอด ไม่โลใช่หรือเปล่าซาร่า Minecraft นี่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะแต่เครื่องมันไม่เครื่องเก่ามันไม่รองรับไงมันไม่รองรับ Minecraft นะครับ แต่ตอนนี้มันรองรับแล้วเพราะว่าผมเป็นเครื่องใหม่ ซึ่งเครื่องใหม่ก็โคตรจะแหลกแต่ก็ช่างมัน ถือว่าเล่นได้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงมาหาถ่านก่อน ไม่รู้ข้างล่างจะมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า มา ผมจะเล่นประมาณ อี พี ละครึ่งชั่วโมงนะน่าจะประมาณนี้ ตอนนี้แม่ผมกำลังจะมานะครับถ้าแม่ผมมาก็ อี พี นี้พักไว้ก่อน ต้องไปกินข้าวนะครับ แม่ คือผมก็จะเล่นไหมครับตั้งแต่ผมดูพี่เวฟครั้งแรกอะคลิปประมาณห้าปีที่แล้วดูดิ ทุกคนว่านานไหมคลิปห้าปีที่แล้ว ของพี่เวฟอะ วี วี เอ เวฟคุงนะ ไปติดตามกันได้นะครับช่องพี่เวฟ โอ้โห ขออภัยกับความแหลกเนี่ยด้วยนะครับทุกคน อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหทำโคตรใหญ่เลยไหมครับเวอร์ชันเนี้ย เบิ่มๆเลยถ้ำ แต่เกรงว่าไม้จะไม่พอดิ มันคราฟทีเดียวไม่ได้เหรอเหมือน Terraria แบบกดค้างแล้วแบบปรึ๊ดเงี้ยเออ ไม่เสียเวลานี้ เอ้ยโอ้โหขึ้นไม่ได้ ตัดไม้สักแป๊บหนึ่ง ฉันต้องการเหล็กนะ ซึ่งไอ้ปั้นมันบอกว่าถ้าเกิดมึง เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูว่าไอ้ปั้นคือใคร มันเป็นเพื่อนผมแหละแต่มันมันเซียนเรื่อง Terraria มากกว่า Minecraft นะไอ้นี่ มันมันด่าผมเลยมันด่าผมโคตรเยอะเลยว่าเอ้ยมึง Terraria เนี่ยมึงเล่นหลาย อี พี มึงยังฆ่าบอสได้แค่นี้อยู่เหรอมึงโดนบอส slime ฆ่าตายเนี่ยโอ้ผม sad มากเลยทุกคน ดูมันพูดใส่ผมดิ แล้วมันบอกว่าถ้าเกิด Minecraft เนี่ยมึงเล่นแล้วแบบ วันแรกมึงไม่ได้เหล็กนะมึง pickaxe มึงไม่เป็นเหล็กเนี่ยมึงมึงควายมากโอเค ผมก็เลย โอเคครับ เป็นผมไม่ยอมเป็นควายเด็ดขาด ตื้อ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  ขุดไปขุดไป ผมพูดดังไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่าผม อุ้ย ค้างค้าง สุดยอดเลย แต่เครื่องใหม่กล้องสวยมากทุกคนกล้องสวยแต่มันค้างไปหน่อย มันไม่ค่อยจะดีนะครับ เครื่องใหม่แต่มันจอมันแหลก Free Fire เนี่ยถือเล่นได้อยู่นะแต่ผมไม่อยากจะ cast เลยเด็ ถ้า cast นี่เครื่องระเบิดแน่ๆ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมอู้ทุกคนโดนนั่นสิ skeleton แกคงไม่ยิงฉันใช่ไหม อุ้ยเหล็กอยู่นู่นเลยอะ ขุดบล็อกต่อไปดีกว่า ทำไมได้ยินเสียงไก่วะ โอเค ถ้ำมันใหญ่จังวะ โอเคปั้น กูจะมี pickaxe เหล็กแล้ว มึงดูไว้ ดูไว้ไอ้ปั้นไอ้เจี๊ยบ โอเคทุกคนเราจะต่อบล็อกไป อุ้ย slime ท่อโคตรโตเลยข้างล่าง ก้อนอย่างโตเห็นไหมทุกคนปะใช่ไหมเออนั่นน่ะ หุย creeper ก็มี โอ้โหไม่อยากไม่อยากคิดสภาพถ้าตกลงไปจะเป็นไงเนี่ย ยังไม่ถึงทุกคน สลามก้อนโคตรโตอ่ะ อุ้ยหมดแล้วเหรอ ขออภัยในความแหลกนะครับ อนาคตผมจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ รู้สึกเหมือนเล่นเกมนั้นเลยวะ โอ้โห <coughs> มาได้เวลาขุด ตึ๊บ เอชเมนเคิลอ๋อเป็นไงล่ะ ไม่เลยกูไปแล้ว ช่างมัน โอ้ไม่พอดิ ตัวไหนมีเหล็ก drop บ้างเนี่ย ฮัลโหลโว้ มีเหล็ก drop ให้ข้าหรือเปล่า ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะลงไปข้างล่างนะ โอ้โห ผมโดนในปั้นดานแน่เลย ปั้นกูขอโทษเพื่อน กูไม่สามารถลงไปได้ เพราะว่ากูจะตาย เอ้ยจึ๊บ ตืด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  โอ้โห ดูทุกคนดูถ้ำดิถ้ำมันใหญ่มากเลย ถ้ำโคตรใหญ่อ่ะ อืม ไก่หวัดดี ขอกินหน่อยแล้วกัน กินหน่อย ไก่ เรียบร้อย ได้ขนมาละ ตืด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  สุดยอด ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เฮ้ยเจอแกด้วย เฮ้ย พี่เอ็กเลยยังพี่เอ็กเลยเราไม่เราเรายังไม่ต้องทำก็ได้เราทำ ไอเชียก่อนดีกว่า ที่ตัดขนแกะ ขั้นแรกคือทำเป็นเตาเผาก่อนไหม เออ ทำเป็นเตาเผาก่อน วางเข้าไป เอาเหล็กเข้าไปเผาแล้วยัดถ่านเข้าไป โอเค เจ้าแกะเดี๋ยวฉันตัดขนแกนะ เพราะว่าเราทำทางขึ้นไปก่อนดีกว่า ทางขึ้นนะนะ ถ้าเสียงผมยังเหมือนเดิมเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวหูฟังนะทุกคน ผมใช้ผมใช้หูฟังตัวเดิมเลย แต่แต่โทรศัพท์เป็นเครื่องใหม่ เครื่องนี้ถ้าเกิดไปเล่น Terraria เนี่ยลื่นกว่าเครื่องนั้นเยอะ ผมบอกเลย ลื่นกว่าเยอะ โอเค อี พี นี้ อี พี นี้เรายังไม่ต้องอะไรมากนะ เรา จะสร้างบ้านเลยนะครับ สร้างบ้านเลย สร้างบ้านเป็นหลักแรงก่อน พอละ ถ่ายแค่นี้พอ จะเมื่อเหรอ บ้าเปล่า โอเค มาขุด แล้วเราคราฟเป็น shears shears อยู่ไหนเนี่ย shears แล้วก็โล่หนึ่งอันนะครับ โล่นี่สำคัญมากเลยนะ ผมใช้บ่อยนะโล่เนี่ย เออโอเค อุ๊ย เสียงใส่โล่นะโคตรดังเลย ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า เจ้าแก่น้อย โอ้หนึ่งคนกูฆ่ามึงทิ้งได้ไหมน่ะ เร็วๆเจ้าแก่น้อย ฉันจะตายห่าแล้ว อย่าให้มันมืดไปกว่านี้เดี๋ยวฉันจะตุย เหมือนเสียงซอมบี้อ่ะ เอาขึ้นไปขึ้นไป รีบรีบกินหญ้ารีบกินหญ้า โอ้โหหญ้าก็มีตั้งเยอะมึงไม่กิน อุ้ยซอมบี้ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้ ไอ้รีบกินสิน้องแกะ รีบกินดิวะแกะเวนรู้ ซอมบี้มันอยู่ไหนวะ น่ากลัวจัด ช่างแม่งเถอะบูเลยไหม ทุกคนเราคงบูเลยไหม โอ้โหสว่างเหลือเกิน ซอมบี้อยู่ไหนนะ แกะมึงก็รีบแดกหญ้าสิวะช่างแม่งเถอะ มา อยู่ข้างบนนี่หว่า มันเห็นเราแล้วทุกคน อุ้ย <laughs> อย่าทำอะไรฉันเลยเจ้าแกะไม่ใช่เจ้าเจ้าซอมบี้ ฉันขอต่อบล็อกขึ้นไปหน่อย ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าโดนเสี่ยงโดน skeleton ยิงสอยร่วงลงมามากเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเล่น ต้องเล่นดีๆ ไปแล้วไว้กูอยู่แล้ว โอ้ creeper creeper อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย คือ skeleton skeleton ไปไปไป มีตัวอะไรไม่รู้นะคน ว้าวเฮ้ยตอนนี้ทะเลเหมาะกับการสร้างบ้านไปอย่างยิ่งแต่ผมต้องหาแกะก่อน วิ่งไปวิ่งไป แกะแกะแกะ spawn ให้กูหน่อยแกะแกะแกะ ตอนกลางคืนไม่น่ากลัวเจ้าแกะน้อยแกะหายไปไหนหมด อย่าบอกนะว่าตอนเช้าไม่ spawn อ่ะ เฮ้ย บ้าเปล่า แกะไม่ spawn นะครับตอนกลางคืนผมว่า ถ้าแกะไม่ spawn ก็จบข่าว ทำอย่างอื่นดีกว่า เช่น โอ้ยมันใส่หมวกทองด้วยซอมบี้เฮ้ยขอหมวกทองได้เปล่า หมวกทองเหรอเท่เหรอเท่เหรอฮะ เท่เหรอ เท่เหรอ เวรละ เอาเหรอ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 ล่วง ไม่ดอกหมวกทองให้ผมอะ Skeleton ไม่เห็น skeleton ไม่เห็น skeleton skeleton มันโง่ พระอาทิตย์ได้โปรด ฉันต้องการนายในตอนนี้ สร้างมาตรงไหนดีเนี่ย เรายังไม่อยากตายนะคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเกมบั๊ก ว้ายฮู แมวน้อย โอ้โห หมู่บ้านสวรรค์กูเลยว้าย มีเตียงหรือเปล่า อุ้ย ไม่มี ไม่มี แต่ขอปล้นนี่ก่อน ไม่มีเตียงปล้นนี่ก่อนแล้วกัน แม่โอ้โห ดูดิจ้านายจ๋าฉันขอปล้นหน่อยนะ ฮิวลาปากแล้วกู ลาปากยิ่งนัก เออสุดยอดเลยครับทุกคน เรามาคับเป็นขนมปังกันเลย อุ้ยโคตรแหลกเลยแหลกอะไรเนี่ย อ๋อมันแหลกตอนที่ผมกดคับของนี่ แหลกทำไมตอนนี้เนี่ย เบอร์ช่างมันเถอะมันแหลกตอนกดคับของไม่เป็นไร เหมือนอะไรมันจะพังประตูนะทุกคน ไม่มีอะไร One two three วิ่ง go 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 โอ้ย เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี ด้วย มาเราใช้อันนี้เป็นหมู่บ้านเราก็ได้นะ โอเคเราใส่อยู่นี่ดีกว่า อ่าปลูกปลูกช่วยเคนให้เขาด้วย บริจาคหมู่บ้าน โกเลมโอ้โหสวรรค์โปรดทรงโปรด แต่มันไม่ตี creeper ดิประเด็น ตะดุงอ้อย ปลูกเยอะเกิน โกเลม อะไรอะ อะไรควันฟุ้งกระจายเมื่อกี้นี้ โกเลมจะตีใคร เอ็น พี ซี เปิดประตูไม่เป็นขอนอนก่อนแล้วกัน ว้าย sleeping เออสุดยอดเลย เป็นไงทุกคน เราได้เจอ หมู่บ้านอันใหม่แสนสุขของเรา โอ้โห ขนาดปรับโหมดแบบมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ แมงมีแมงมุมด้วย โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย ขอฟาร์มนี่ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค โอเคทุกคนแม่ผมมาแล้ว เดี๋ยว อี พี นี้ไว้ก่อน ไว้แค่ไว้แค่นี้ก่อน โอเค แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย